สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาอีกแล้วครับกับการรีวิวลำโพงตามคำเรียกร้องของทุกท่านนะครับ วันนี้ครับมีหลายคนถามกันมาเลยครับว่าเจ้าลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงครับ เรามารีวิวกันเลยครับกับลำโพง GROUNDZERO ครับรุ่น GZUC 650 SQ2 ครับซึ่งเป็นลำโพงในตระกูล Sound Quality ครับของ GROUNDZERO ครับลำโพงตัวนี้ครับเป็นลำโพงแบบ two way component ครับแยกชิ้น 2 ทางครับลำโพงเสียงกลางครับเป็นขนาด 6.5 นิ้วครับ โครงสร้างเนี่ยเป็นอลูมิเนียม die-cast ครับตูดแม่เหล็กครับเป็นแม่เหล็กแบบนีโอไดเมียมนะครับ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนที่ใหญ่มากครับกับลำโพงตัวนี้ครับกรวยลำโพงครับทำมาจากชื่อเรียกเนี่ยจะยากนิดนึงครับเขาเรียกกันว่า WFWC Membrane ครับ เอาเป็นว่าผมย่อง่ายๆเลยครับว่าเขาเรียกว่า Woven Glass Fiber ครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะนะครับของ GROUNDZERO ครับ เราจะเห็นว่ากรวยลำโพงตัวนี้เนี่ยทำจากเนื้อไม้ครับผสมกับไฟเบอร์ครับแล้วถักสานครับออกมาให้เป็นกรวยลำโพงครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีเฉพาะครับในการทำให้เสียงกลางครับมีความคมชัดนะครับแล้วก็มีเสียงที่ precise หรือว่าแม่นยำมากขึ้นครับทุกท่าน ต่อมาครับมาดูเจ้า tweeter ครับ tweeter ของ GROUNDZERO ตัวนี้ครับดีไซน์มาได้สวยงามครับตูดลำโพงเนี่ยสีออกมาเป็นแนวทองแดงหรือ copper ครับตามหน้าเฉพาะของสีของตระกูลยูเรเนียมครับของ GROUNDZERO ครับซึ่งเจ้า tweeter ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ sealed dome ครับขนาด 25 มิลครับแม่เหล็กเป็นนีโอไดเมียมเหมือนกันครับการทนวัตต์ของลำโพงตัวนี้ครับแบบปกตินะครับอยู่ที่ 130 วัตต์ครับ maximum อยู่ที่ 210 วัตต์ Sensitivity ครับอยู่ที่ 90 dB ครับทุกท่านครับรวมถึง Frequency Response ครับของเจ้าลำโพงตัวนี้ครับอยู่ที่ 40 เฮิรตซ์ถึง 24 กิโลเฮิรตซ์ครับเจ้า GROUNDZERO ตัวนี้ครับก็เป็นเทคโนโลยีของประเทศเยอรมันครับได้รับการดีไซน์มาจากวิศวกรเยอรมันแท้ๆเลยครับเรามาดูกันครับว่า passive ของมันครับเป็นแบบ 12 dB octave นะครับแล้ว adjustable ได้ครับ โดยรวมๆของเจ้า GROUNDZERO ตัวนี้ครับเรามาดูการดีไซน์ของแบรนด์นี้ครับเขาจะดีไซน์ลำโพงครับวูฟเฟอร์เนี่ยสังเกตเห็นไหมครับว่าสเปคเนี่ยจะลงได้ต่ำมากๆครับ 40 เฮิร์ตซ์ดูมาแล้วเนี่ยตระกูลเขาแทบทุกรุ่นเนี่ยวูฟเฟอร์จะทำงานได้ลงได้ความถี่ต่ำจริงครับโอเคครับนี่ก็คือเจ้าลำโพง GROUNDZERO Uranium GZUC 650 SQ2 ครับเรามาทดสอบฟังคุณภาพเสียงกันครับในห้องลองเสียงกันครับทุกท่าน
Want to stay around you, and so I beg you, let it be me.
โอเคครับทุกท่านครับหลังจากได้ฟังการทดสอบเสียงในห้องลองเสียงแล้วนะครับเรามาสรุปกันครับว่าเจ้าลำโพง GROUNDZERO ตัวนี้ครับเสียงเบสนะครับลงได้ลึกพอประมาณเลยนะครับเนื้อเสียงครับอิ่มหนานะครับตามสไตล์ของ GROUNDZERO ครับเจ้าเสียงกลางครับให้เสียงกลางที่ตามที่เขาบอกนะครับว่ากรวยลำโพงเนี่ยทำแบนแบบ woven cone นะครับเวทีเสียงที่กว้างครับแล้วก็สดชัดครับแต่ว่ามิติเนี่ยไม่ได้ลึกมากเท่าไหร่ครับกับเจ้าลำโพงตัวนี้ครับส่วนเสียงแหลมครับเสียงแหลมเนี่ยให้ เสียงที่เนียนครับรายละเอียดเสียงดีครับเป็นประกายครับตามหน้าของ Silk Dome ครับแต่ประกายก็ยังถือว่ามีพอประมาณครับเรียกว่าเจ้าลำโพงตัวนี้ครับโดยรวมๆแล้วเนี่ย balance เสียงโดยรวมดีครับไฮไลท์ของมันคือไม่กินวัตต์ครับทุกท่านเวทีเสียงเนี่ยจัดเรียงตัวได้ดีครับใครที่ใช้รถนะครับที่เป็นแบบต้องการเปลี่ยนแต่ลำโพงเฉยๆนะครับแล้วให้คุณภาพเสียงดีขึ้นเนี่ยเจ้าลำโพงตัวนี้เนี่ยเหมาะสมเลยทีเดียวครับแล้วก็เพลงที่เหมาะกับลำโพงตัวนี้นะครับก็เป็นแนวเพลงแบบป๊อปหรือแจ๊สครับคนที่ชอบนักร้องเด่นๆนักร้องมาร้องอยู่ด้านหน้าชัดๆนะครับเจ้าลำโพงตัวนี้เหมาะสมมากครับทุกท่านโอเคครับแล้วนี่ก็คือเจ้าลำโพง GROUNDZERO ในตระกูลยูเรเนียมครับ GZUC 650SQ2 ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่มองหาลำโพงดีๆติดรถนะครับใครที่สนใจครับก็สอบถามมาได้ที่ Mirage Audio นะครับแล้วก็สุดท้ายครับใครที่สนใจลำโพงตัวไหนอยากให้เรารีวิวครับคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับทุกท่านวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ